กำลังเร่งมือแพ็คของ เพื่อที่จะให้ทันนะครับ กับพี่น้องนะครับ ซึ่งก็อันนี้เราก็ กำลังช่วยกันอย่างขมักเขม้นนะครับ เจ้าหน้าที่พัสดุของเราก็มัดอย่างเดียว นะครับ <laughs> นะครับฝ่ายจัดเก็บก็เก็บเก่งนะครับ <laughs> อันนี้ตรวจสอบภายในนะครับกำลังยืนตรวจดูนะครับว่า เป็นไปตามระเบียบหรือเปล่า <laughs> นะครับก็ ชุมชนแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ดินทรุดเบาะเตนะครับ ครับอันนี้ก็คณะผู้บริหารสมาชิกสภาผู้นำ ชุมชนนะครับ ก็พร้อมนะครับที่จะ ออก ลงขบวนในการที่จะแจกจ่ายนะครับ ซึ่งถุงยังชีพที่เราได้รับการ support นะครับ ก็จะมีทั้งของ อบจ.นะครับที่ support มาเกือบ500 ถุงนะครับ ซึ่งก็จะ
มาละมา
ได้กันเกือบจะ ไม่ใช่นะครับทุกหลังคาเรือนที่ประสบปัญหานะครับ นะครับนี้เราอยู่กับตากล้องนะครับวันนี้เราไปไหนครับ
ไปชุมชนดินทรุดเบาะเตครับผม
ดินทรุดเบาะเตตอนนี้ที่ดินทรุดเบาะเตนี่น้ำลงหรือยังครับ
ลงเยอะแล้วครับ ไปทางนี้ก่อน
นะครับนี้
ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว
ฮะ ตาใครเลยมั้ง
ไปรถไปเลยไปพลางกันได้ไปพลางกันได้
เอาเลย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 
ไม่ตาหมาปลอม
นะครับอันนี้ก็ชุมชนแรกนะครับเป็น ดินทรุดเบาะเต
ชุดบอตีครับผม
ดินทรุดเบาะเตนะครับ ก็ประมาณเกือบ200 หลังคาเรือนได้ไหม
188คนเนี่ย
ก็ยังมี
ไปดิ
ฝนคิดว่าน่าจะจุดตกไหมครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่ตกเนาะ
วันละ
<laughs> ครับวันนี้ก็บรรยากาศนะครับ บนฟ้าก็ค่อนข้างที่จะ
มาอีกแล้ว
มืดนะครับ ก็ถ้าหากว่าตามประกาศของ อุตุนิยมวิทยานะครับ ก็จะถึงวันที่ 26 นะครับ 26 วันนี้วันที่ 18 นะครับ ก็เกือบ อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับอีกหนึ่งสัปดาห์
เลยเอาอย่าเก็บล้างบ้านมันหมดน้ำแล้วนะ อย่าเก็บล้าง
ต้องติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดนะครับ แต่ตอนนี้น้ำที่ผ่านฝายดูสนนะครับ ก็ไปในทิศทางที่ ลดลง นะครับ ลดลงจากการเฝ้าระวังติดตามของเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ไม่ถึง 100 เซนติเมตรนะคร ก็อยู่ในช่วงของ เฝ้าระวังนะครับถ้าหากว่าเกิน100เซนติเมตรก็จะเป็นในช่วงของการเตือน
ไป 290
สัญญาณ ธงเหลืองนะครับธงเหลือง นะครับซึ่งถุงยังชีพนะครับก็จะได้กัน ทุกหลังคาเรือนที่ประสบปัญหานะครับที่ประสบปัญหาอุทกภัยนะครับ ที่ต้องประสบปัญหาอุทกภัยนะครับซึ่งเราก็ได้การ support จากอบจ.ด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับจำนวน490 ถุง
ครับ
นะครับแล้วก็จาก
เทศบาล
เทศบาลตำบลควนโดนนะครับรวมๆก็เกือบ
ครับ
2,000นะครับเกือบ 2,000 ถุงนะครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ในการเบิกจ่ายนะครับตามระเบียบนะครับของกระทรวงมหาดไทยนะครับในเรื่องของการเบิกจ่ายช่วยเหลือสิ่งของ นะครับเป็นไปตามระเบียบนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ชุมชน วันนี้ชุมชนอะไรอ่ะ
นี่กสต
อันนี้ชุมชนกสตนะครับ ก็ส่วนใหญ่ฝั่งนี้จะ ปัญหาน้ำจะไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ แค่ฝนตก
มีน้ำขัง
มีน้ำขัง
มี น้ำระบายไม่ได้
ครับ
น้ำรอระบาย
น้ำรอระบายนะครับแต่ปัญหา ผู้ที่น้ำท่วมก็ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งคลองดูสน
ใช่ครับตล
นะครับ
อดฟังริมคลองสุด
ตลอดฝั่งนั้นเลยนะครับ
ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำครับ ใช่ใช่
จนถึงไป ทะเล
ช่วงนี้น้ำหนุนด้วยน้ำทะเลหนุนด้วย ระบายช้าหน่อย เป็นกำลังใจให้ทุกคน
นะครับเจ้าหน้าที่ก็แน่นอนไหมเพื่อน
ทำดีนะ
ครับ ก็เฝ้าติดตามระวังนะครับ ก็ที่เป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่ามันมีทั้งลมแล้วก็มีทั้งฝนนะครับก็ใน
ใช่
วันจันทร์ก็มีหลายหลังคาเรือนที่ประสบปัญหาเรื่องของหลังคาปลิวไปกับสายลมนะครับ
จะมาตรงนี้แบบนี้
<laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวเราอันนี้เราอยู่ที่สามแยกควนสตอนะครับสามแยกควนสตอซึ่งเป้าหมายของเราอยู่ที่
ไหนกันน้องเจ้าไปนั้น เดี๋ยวพี่แล้วนะไปเลยไปนอนอย่าเจ้า
ติด เขาติดไฟแดงครับเขาไม่ฝ่าไฟแดงนะครับแค่เลยแยก <laughs> ครับบ้านกระหนุน
เร่งกันไปได้นานรู้
<laughs> ไม่ฝ่าที่
ไม่ไปได้ที่เจ้านานรู้หรอ
ไม่ฝ่าไฟแดงที่แต่ว่าเลยแยก เพราะว่าเสีย
ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้
จอที่ไฟแดง <laughs> นะครับก็บ้านกระหนุนอินชาอัลลอฮ์นะครับถ้าเป็นผู้ประสบภัยเราก็จะช่วยนะครับ
ได้ขึ้นเลย ทันดูแกคุณตาย
แต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับที่จะนำถุงยางชีพไปยังบ้านพี่น้องที่
เราจะไปทั้งนอก
ประสบภัยที่แบบว่า หนักนะครับหนักหนักหนักจริงๆนะครับก็หลายวันแล้วนะครับบางบ้านก็เกือบสัปดาห์นะครับที่อยู่ ในน้ำนะครับ น้ำจริงอยู่ว่าน้ำอาจจะไม่ลึกนะครับแต่ก็มีความลำบากนะครับในการดำเนินชีวิต นะครับการจะออกมาข้างนอกการประกอบอาชีพอะไรก็
ไม่มีน้ำอาบไม่มีน้ำใช้ไม่มีไฟฟ้าบางบ้าน
นะครับสำหรับบ้านไหนที่ มีปัญหาเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ สามารถที่จะแจ้งมาได้นะครับ ในเขตเทศบาลตำบลควนโดนนะครับ ในเขตเทศบาลตำบลสามารถแจ้งมาได้นะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่งานป้องกันก็จะนำน้ำไปส่งให้นะครับเพียงท่านเตรียมภาชนะรองน้ำ นะครับ เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับสำหรับน้ำใช้น้ำอาบนะครับ ตอนนี้ เรามาอยู่ที่ชุมชน
ซ้ายมือนี่เป็นหลวงนาครับ
หลวงนานะครับ
ขวามือนี่บัดยอ นี่ก็ยังเป็น
น้ำอาจจะลดนะครับ แต่ก็ยังวางใจไม่ได้
ใช่ครับ
นะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงมรสุมอยู่อีกนะครับ
ใช่ใช่
ก็มี คำประกาศเตือน นะจาก อุตุนิยมวิทยาเรื่องของฝนตกหนักนะครับ ก็ยังมีบริเวณที่เป็นน้ำขังอยู่นะครับบริเวณสองข้างทาง นะครับ
ยังมีน้ำ คือถ้าตกมาอีกนิดนึงก็ท่วมอีกนะครับเพราะว่าน้ำมันเต็มอยู่
ก็ท่วม จากการลาดตระเวนนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ตอนที่น้ำขึ้นเต็มที่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำขังนะครับ
น้ำล้นขึ้นมาบนถนน
น้ำล้นขึ้นมาบนถนนตรงนี้ พื้นผิวจราจรตรงนี้ก็จะสัญจรได้แค่เพียงหนึ่งช่องทาง
เลนเดียวใช่ครับช่อง
นะครับ ที่ หน่วยบริการตรงนี้ก็น้ำ
น้ำจะมีอยู่ น้ำจะท่วมไปแต่น้ำจะ
เติมเข้ามาก็
น้ำเต็มแก้ว
รอลุ้นอย่างเดียวนะครับรอลุ้น อย่าให้คนล้นนะครับ นะครับ อันนี้เรากำลังจะเข้าสู่ทางเข้านะครับทางเข้าของ
เนี่ย ในซอยยังมีน้ำอยู่นะครับในถนน
ชุมชน
บนถนนในซอย
ดินทรุดเบาะเตนะครับ อันนี้ข้างหน้าเขาก็มีงาน
บ้านงานนี่นะคาพุ่นกันได้เลย
นะครับอันนี้เป็นงานแต่งนะครับ เป็นงานนูรีนะครับ งานแต่งนะครับ ไม่ใช่ว่า
งานวาริมะ
เต็นท์ เลี้ยงอาหารผู้ประสบภัยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นที่ทางเข้าชุมชนที่เราจะไปนำถุงยางชีพไปมอบให้นะครับ
อ๋อล้อปลากันเลยมั้ง
ก็ยังมีน้ำนะครับ ยังมีน้ำนะครับ
แจ๊ก
ยังมีน้ำ
ข้าวท่าน หลายตั้งแต่ที่เคยมาได้ก็
นะครับ อันนี้เราก็มี รถโฟร์วินปลอม
คาราวานคาราวาน คาราวานน้ำท่วม
<laughs> มีคาราวาน นี่ก็ยังมีพื้นที่ที่ทางเข้าก็ยังเป็นน้ำนะครับซึ่งรถเล็กก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ
ใช่ครับ
อาจจะขับออกมาได้แต่ต้
รถเก๋งนี่เรียบร้อยนี่เอามา
องสูงพอสมควรนะครับ น้ำ ก็ยังท่วมขังรอการระบายอยู่อีกนะครับ อันนี้
เฮ้ยเห็นอยู่ แต่ว่าเกียร์ธรรมดาเลยไม่อันนี้เกียร์ต้อง
ริมถนนได้ไหมนะครับเดี๋ยว อินชาอัลลอฮ์นะครับจะพยายามนะครับจะพยายามที่จะ นั้นนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าเป็นผู้ประสบถ้าเป็นผู้ประสบภัยนะครับได้ทุกหลังคาเรือนนะครับจะพยายามทำให้ได้นะครับ ทางตามนโยบายของท่านผู้บริหารนะครับ
ตามหลักเกณฑ์ด้วยครับตามหลักเกณฑ์
แต่ตามหลักเกณฑ์ตามระเบียบนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตช่วยเหลือในส่วนของพี่น้องที
ติดตามรู้ก่อนแล้วมั้ง
่ม
ลำบากี
พื้นที่ที่หนักจริงๆนะครับหนักจริงๆนะครับริมคลองดูสนนะครับ
หนักครับ หลายตั้งแต่ติดตามรู้ก่อน
ตรงนี้ก็ยังเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับ ถ้ามีฝนตกลงมามวลน้ำ เข้ามาเติมนะครับก็
พร้อมจะเพิ่ม
<laughs> น้ำก็พร้อมที่จะเพิ่มได้ตลอดเหมือนกันนะครับ
น้ำมันแห้งอยู่เลยนะ
อันนี้คือทางเข้าชุมชนดินทรุด
ไม่ได้น้ำดีแค่นี้มันตรงไหนตรงไหน
อันนี้ก็เป็น ทีม นะครับรถของงานป้องกันรถของท่านสมาชิกสภานะครับที่อนุเคราะห์นะครับมาช่วยขน นะครับมาช่วยขนของ ครับขอบคุณครับที่เข้าใจนะครับคุณยุริยานะครับ เราก็จะเพื่อนพี่น้องที่ มีความลำบากนะครับที่มีความลำบากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออก
ที่ตาลูกก่อน
มา
เดี๋ยวเสียไปติดลึกก่อน
ทำงานนะครับทำมาหากินนะครับก็ มีความลำบากนะครับอันนี้ก็น้ำก็ยังผ่าน
ยังมีน้ำอยู่นะครับ
นะครับยังมีน้ำไหลผ่านกันอยู่นะครับ
แต่ยังใช้ชีวิตกันลำบากนะครับคนในชุมชนนะครับ
ตอนนี้ก็
ต้นกล้วยไปหมดแล้วล้มหมดแล้ว
<laughs> ยังมี
นี่ตอนนี้รากัดมันเฮกหมดแล้วมั้งรู้รากัดจัง ไอ้ปลาตรงไหนเลย
น้ำก็ยัง สูงนะครับก็
กระลุยกระลุย
ในส่วนของเด็กๆนะครับผู้ปกครองนะครับก็พยายามกำชับนะครับในเรื่องของ
กระลุยมั่ง
เด็กๆความปลอดภัยนะครับที่ออกมาเล่นน้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน
ระวังเรื่องหนูมากับน้ำด้วยนะครับพี่น้อง
อกจากจะเป็นสัตว์ นะครับมีพิษที่มากับน้ำก็ยังต้องระวังเรื่องของโรคที่มากับน้ำด้วยนะครับ โรคน้ำกัดเท้าโรคฉี่หนูนะครับที่อันตรายนะครับ
ลืมเลยไหม แต่ตอนนี้โรคจะสำคัญเลยตอนนี้โรคทับยาง
โรคซับจางเนื่องจากออกมาทำมาหากินไม่ได้
ใช่ครับ
นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรก็อยู่ในช่วงของ
ยางอะไรนะครับ อ้ามไม่ได้เลย
ลำบากจริงๆนะครับลำบากจริงๆนี่ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ น้ำก็เริ่มแห้งอันนี้เราไปที่จุดที่ บ้านประธานชุมชน
บ้านประธานชุมชนครับ
นะครับบ้านประธานชุมชน
บ้านประธานชุมชนบ้านอสมบ้านผู้ช่วยครับเป็นครบเลย ระวังรถด้วยนะเจ๊ เยอะเน่งๆไว้ลูกเออเยอะเน่งๆไว้ก่อน เยอะเน่งๆไว้ก่อนอย่างง่วยได้ปลาแล้วไปเปล่า
มี <laughs>
<laughs>
ตีเหยียบล้อม
นี่เนี่ยภูมิมันลอยอะไรเนี่ย
ลงข้างล่างด้วยเหรอ
ฮะ
ลงข้างล่างด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใจ
ไม่ใช่เสียงมันเด้งเลย
ไม่ว่าจะก่อน
น้ำลงมาแล้วก็ได้แต่ว่ามันยังท่วมอยู่เลยมั้ง
น้ำอาจจะไม่ล้นถนนแต่ว่าในนาเต็มเนาะ
นี่นะเต็ม
ในนาเต็ม
ตามบ้านตามอะไรเต็มอยู่เลย หลังเรือนหลังเลย นี่ใครที่ลงมั้ง อย่างรองรอยอยู่เลย อยากเอาคนมาแล้วระบบสีเดียวแล้วเดียวขึ้นนี่หรอ
อืม
น้ำเต็มคลองนี่เลย
คือถ้าหากว่าพื้นที่ของเราตรงนี้นะครับอาจจะบรรเทานะครับแต่ว่ามวลน้ำจากตรงนี้ที่เราเห็นนะครับที่มันไหลอยู่เมื่อกี้ก็จะไปเติมในส่วนของพี่น้องที่รับน้ำอีกทอดหนึ่งก็คือทาง
จะรู้
บ้านทุ่งฉลุงนะครับฝั่งนู้นนะครับก็ยังต้องรับน้ำอยู่นะครับ อันนี้นะครับน้ำเต็มท้องนาอยู่อีก
อ่ะ
อันนี้ก็ วันนี้ก็โดนแดดไปไม่ถึง5 นาที
ทำท่าเบิร์นแล้ว
เป็นท่ามืด
เด็ดมาว่าจะ3
นะครับตอนนี้ก็มีพี่น้องของเราที่มารอรับนะครับในส่วนของถุงยังชีพ
วันเลย
ตรงนี้น้ำก็ยังล้นอยู่นะครับ น้ำก็ยังล้นอยู่ บ้านหลังนี้ก็ยังอยู่ในน้ำนะครับ
ว่ายน้ำเนี่ยนะ